สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับปาล์มมาทีไรไม้ต้องเข้าใหม่ทุกทีนะครับวันนี้ไม้เข้าใหม่พิเศษหน่อยครับคุณลูกค้าไม้เข้าใหม่รอบนี้จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับไม้ไซส์กระถาง11นิ้วนะครับฟอร์มใหญ่อลังการเลยนะครับ วันนี้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเฉพาะคลิปนี้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับปลายทางทางเราไม่บวกเพิ่มนะครับแต่ อันดับแรกปาล์มจะขึ้นเป็นไม้ไซส์เล็กก่อนนะครับไม้ไซส์เล็กจะเป็นไม้ที่หายากนะครับผมไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดนะครับ เริ่มกันที่กระถางแรกกันเลยนะครับผม
<laughs> เอาอันนี้
กระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าตรีบาหลีนะครับผมนี่ใบตรีเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมใบตรีสวยมากนะครับลักษณะของใบนะครับผมยอดเดินดี สีดีฟอร์มสวยนะครับผมนี่ครับตรีบาหลีนะครับผมกระถางนี้ราคาอยู่ที่300บาทนะครับนี่ครับสวยๆเลยลายสวยๆลายกัดชัดเจนนะครับผมตรีบาหลีนะครับผม300บาทนะครับสวยมาก ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาทองนะครับผมสวยงามมากนะครับนี่ครับลักษณะของใบนี้เหมือนปลาเลยนะครับผมสวยมากนะครับไม้ค่อนข้างจะหายากนะครับผมนี่ครับนานๆจะได้มาทีนะครับตั้งแต่ขายมาก็เพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับผมสำหรับปลาทองนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับผม นี่ครับ300บาทนะครับผมสำหรับปลาทองนะครับ
ปลาทองกัดสีได้อีกนะจ๊ะ
กัดสีเป็นสีแดงสวยมากนะครับ
เนาะ ใช่น้องจะกัดเป็นสีแดงนี่ยังกัดสีไม่เท่าไหร่ค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าสุทัศนะนะครับสวยมากนะครับผมมี2ช่อทรงพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็กัดสีสวยมากนะครับผมแล้วน้องก็จะกัดสีได้อีกนะครับกัดสีกลายเป็นสีแดงเนาะแอดมินสวย่มากนะครับ
ใช
นี่ครับผมสุทัศนะนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่450บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าโอ้ชื่อยาวหน่อยนะครับเท้ามาลีวราชนะครับผมมีชื่อว่าเท้ามาลีวราชนะครับใบยาวสวยนะครับผมใบยาวย้อยแบบนี้เลยนะครับต้นสูงประมาณ50เซนติเมตรนะครับผมเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับผมไม่มีขายในท้องตลาดอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าเท้ามาลีวราชนะครับสวยมากราคาอยู่ที่350บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสุคิรินนะครับผมสวยมากกัดสีแดงสวยมากนะครับผมยอดเดินดีนะครับนี่ครับกัดสีแดงแบบนี้เลยลายกัดชัดเจนนะครับผมมีชื่อว่าสุคิรินนะครับสวยมากนะครับในไซส์กระถาง8นิ้วนะครับผมราคาอยู่ที่300บาทนะครับผมสำหรับสุคิรินต้นนี้นะครับผม300บาทนะครับจัดส่งให้ฟรี นี่ครับผมทีเด็ดเลย ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีพัทยานะครับ สวยมากนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับผมแล้วก็
หายากมาก
หายากมากนะครับ
ไม่ค่อยมี แล้วอันนี้เริ่มกัดสีแบบกัดสีสวยแล้วค่ะ
ต้นนี้อยู่กับผมได้ประมาณ3 เดือนได้แล้วนะครับได้มา
3-4 เดือนแล้ว
ทีแรกคือต้นเล็กนะครับผม
ต้นแค่คืบเดียว
ตอนนี้ก็เลี้ยงโตนิดนึงแล้วนะครับ แล้วก็กัดสีสวยมากนะครับผมนี่ครับแดงๆเลย
ตอนแรกได้มาจะเป็นเขียวเขียวอีมาเลยแล้วก็ต้นสั้นๆนิดเดียว เนี่ยเลี้ยงได้ เกือบ4 เดือนแล้วมั้ง3 เดือนกว่า
ใช่
ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีพัทยานะครับผมราคาอยู่ที่450 บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับผม ต้นนี้ครับผม มีชื่อว่ารับทองนะครับผมสวยงามมากใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมไม่มีหล่นเลยนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับผมสำหรับรับทองนะครับ หายากอีกหนึ่งกระถางนะครับผมยอดเดินดีใบสวยนะครับ ใบสะโพกใหญ่ปลายใบบิดนะครับผมปลายใบบิดแบบนี้เลยนะครับ มีชื่อว่ารับทองนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่300 บาทนะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับผมต้นนี้เป็นไม้ใหม่นะครับผมเพิ่งได้ชื่อเลยนะครับผมน้องมีชื่อว่า อะไรเอ่ย ดวงฤทัยนะครับผมสวยงามมากต้นนี้มีทั้งหมด1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อด้วยกันนะครับผม6ช่อยอดเดินดีนะครับ นี่ครับพิเศษมากนะครับผมใบ มีติ่งด้วยนะครับผม ติ่งย้อยลงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วกระถางนี้กอใหญ่มากนะครับผมราคาอยู่ที่350 บาทนะครับผมมีชื่อว่าดวงฤทัยนะครับผมเป็นไม้ใหม่นะครับ สวยมาก
น้องจะกัดออกสีส้มนะคะ
ครับผมส้มแดง
สีชมพู ใช่ชมพู
ส้มแดงชมพูนะครับผม
แดงส้ม
นี่ครับดวงฤทัยนะครับผมสวยงามมาก ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้สวยๆเลยนะครับ ลายสวยๆเลยนะครับผมลายกัดชัดเจนนะครับผมนี่ครับสีสวยๆลายสวยๆกระดูกใบสวยมากนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงยอดเดินดีนะครับผมราคาต้นนี้นะครับผมอยู่ที่350 บาทนะครับผมลูกไม้นะครับ รอบนี้ได้ลูกไม้มากระถางเดียวนะครับผมเพราะว่าลูกไม้เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับผม
ไม่มีเลย
สวยงามมากนะครับ ลูกไม้ราคาอยู่ที่
ยก
350 บาทนะครับ
ไม่ไหว
ต่อไปนะครับผมปาล์มจะขึ้นเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับผมฟอร์มใหญ่เลยอลังการมากนะครับ
ยกไม่ไหวยกเองนะ
นี่ครับ ต้น ไม้ไซส์ใหญ่ต้นที่1นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าราศีธนูนะครับผมสวยมาก
ใหญ่ใหญ่มาก
นะครับ ใหญ่มากแบบอลังการกันไปเลยนะครับผมนี่ครับราศีธนูนะครับ
ไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะคะ ใหญ่มาก
กัดสีชมพูสวยมากนะครับผมเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมมีทั้งหมดกี่ช่อเอ่ย 3 ช่อ
โอ้ยเยอะแยะไปหมดช่อใหญ่มี3แล้วก็มีช่อเล็กอีกเยอะเลยค่ะ
ครับผมต้นนี้นะครับผมราคาอยู่ที่850 บาทนะครับผมราศีธนูนะครับ850 บาทนะครับผมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เอาไปตั้งโชว์กันหน้าบ้านได้เลยนะครับ
เอาไปเปลี่ยนใส่โอ่งมังกรได้เลยค่ะ น้องต้นใหญ่มาก
ต้นต่อไปครับผม สวยมากนะครับบุษรินไซส์กระถาง11 นิ้วนะครับมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อใหญ่ด้วยกันนะครับสีอมชมพูสวยมากนะครับผมสีชมพูแบบนี้เลยครับคุณลูกค้าสวยมากนะครับไซส์แบบอลังการเลยนะครับผมนี่ครับ บุษรินนะครับผมมีชื่อว่าบุษรินนะครับ
งาม แมน
สวยมากนะครับผมเอาไปตั้งโชว์กันได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับผมเพราะว่า
ก็
ไซส์ของต้นไม้นี่
เหมาะแล้วค่ะ
เหมาะแล้วนะครับผมเหมาะสำหรับตั้งโชว์ได้เลยนะครับผมสำหรับบุษรินนะครับผมต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ดีเอ่ย
ต้นนี้ราคาพิเศษเลยจาก850 บาทให้ไปในราคาเพียง750 บาทนะครับผมสำหรับ
ว้าว
บุษรินนะครับผมสวยงามมาก
ฉันยกไม่ไหวจริงๆนะ จริง อันนี้ไม่ได้แกล้ง
นี่ครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้ปาล์มชอบมากนะครับผมชอบแบบ
แล้ว ก็ไม่ค่อยได้มา แล้วก็ไม่ค่อยมี
ใช่ หายากด้วยนะครับผมสำหรับนับอนันต์ไซส์กระถาง11 นิ้วนะครับผมมีทั้งหมดกี่ช่อเอ่ย1ช่อ2ช่อ3ช่อใหญ่กับอีก1ช่อเล็กนะครับผมมีชื่อว่านับอนันต์นะครับสวยมากนี่ครับ
นับอนันต์ส่วนมากจะเป็นไซส์8นิ้วเยอะค่ะ ไซส์11นิ้วคือหาไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยใช่
หายากแล้ว
ไม่ค่อยมีใครทำ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะโตช้าเนาะใช่ไหม
ใช่นะครับผมนี่
กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลากี่ปีคะเนี่ย
นะครับผมอย่างน้อยนี่ไม่ต่ำกว่า2 ปีอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับนับอนันต์ต้นนี้นะครับผมราคาอยู่ที่750 บาทนะครับสวยงามมากนะครับผมนับอนันต์นะครับผม750 บาทนะครับ
สวยเต๊ะๆกว่า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เจริญมงคลนะครับผม2ช่อใหญ่นะครับกอแน่นๆกอใหญ่ๆเลยนะครับผมความสูงท่วมหัวเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผมยอดเดินดีสีสวยนะครับผมลายกัดชัดเจนนะครับสีสวยมากนะครับผมเจริญมงคลจะกัด เป็นสีโอ้หลายสีเลยสีแดงสีเหลืองสีส้มสีเขียว
สีเขียว
นะครับผมสวยมากนะครับผมแล้วก็แบบใหญ่ๆเลยนะครับผมต้นสูงประมาณนี้เลยนะครับผมน้องมีชื่อว่า เจริญมงคลนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่750 บาทนะครับสวยมากนะครับผม750 บาทนะครับผมเจริญมงคล
เจริญมงคลแนะนำให้ไปเปลี่ยนกระถางนะคะเพราะว่าต้นใหญ่กว่ากระถางแล้ว
เพราะว่า ไซส์ใหญ่
ฟังเอาเถอะค่ะดังอึบขนาดนี้
ต้นนี้ครับผมสีแดงบาดใจแบบนี้นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผม
อย่ารวยเยอะเดี๋ยวลิ้นพัน
<laughs> ตื่นเช้าๆนะครับผมมาทำคลิปให้คุณลูกค้านะครับมาเสนอไม้สวยๆนะครับผมให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับนี่ครับผมมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมต้นนี้ความสูงนี่ประมาณ
80ได้ค่ะ
ใช่นะครับ
สูงมาก
นี่ครับแล้วก็สีสวยมากนะครับผมนี่รวยทันใจนะครับ
สูงมากสวยมากใหญ่มากห่อยากมากค่ะ
นะครับผมต้นนี้ก็ประมาณ เกือบชั่วโมงได้นะครับผม ถ้าห่อนะครับผม ทางเราจัดส่งให้แบบ
แบบอะไรคะ
อะไรดีแบบกล่องละ1ต้นนะครับผมสำหรับไซส์ให่
ใช
ญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ห่อให้อย่างดีค่ะ มีรับประกันต้นไม้เนาะ หากเสียหายระหว่างขนส่งทางเรารับเคลมให้ใหม่จ้า
ครับผม
หากมีต้นไม้เราเคลมให้ใหม่เลย แต่ถ้าไม่มีต้นไม้เราคืนเงินให้เต็มจำนวนจ้ะ
ครับผมรวยทันใจเมื่อกี้ราคาจะอยู่ที่750 บาทนะครับ แล้วก็อึ๊บ
ส่งจริงรับประกันจริงค่ะ ร้านนี้เสียหายเคลมได้เลย
นะครับผมเวลาเคลมไม่เรื่องเยอะด้วยเนาะคือว่า
ใช่ การันตีเลยค่ะ
ถ้าต้นไม้เสียหายนี่ก็คือเคลมนะครับผม
ถ่ายรูปมาหรือว่าทักบอกเลยว่าเอ้ยเสียนะ เราเคลมให้ทันทีไม่เรื่องมากไม่พูดเยอะเคลมเลยค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนมากจะไม่ได้เคลมนะครับเพราะว่าต้นไม้ของเราสวยแล้วก็
ใช่
แพ็คดีนะครับผมรับประกันจากลูกค้าหลายๆท่านนะครับ
แต่เป็นเฉพาะกรณีเคลมนะคะ ที่ว่าทางเราคือเคลมง่ายมากไม่ได้พูดอะไรเยอะมากมายค่ะเคลมเลย
นะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าพญาไทนะครับผมพญาไทไซส์นี้หายากนะครับผมนี่คัดไม้แต่ละรอบนะครับผมหาแบบว่าสวยๆแล้วก็หายากนะครับ
แมน
นี่ครับผมพญาไทนะครับ นี่ครับสวยๆเลยใบแน่นๆนะครับผมยอดเดินดี2ช่อแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับผมราคาต้นนี้นะครับอยู่ที่750 บาทนะครับผมพญาไทนะครับสวยงามมาก
งามแตะ
ต้นต่อไปครับเอาไหนดีงงไปหมด
เอาเศรษฐีก็ได้
อ่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ไม่รู้ใครอยากเป็นก็ซื้อเลยค่ะ
ใครอยากเป็นก็รับเลยนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมสวยมากนะครับต้นที่แล้วขายไป750 บาทนะครับผม
แมน
ไซส์นี้ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้ปาล์มให้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่650 บาทนะครับผมสำหรับเศรษฐีหาดใหญ่กระถางนี้นะครับผมจาก
โอ้
750นะครับผมให้ไปในราคาเพียง650 บาทนะครับ
ว้าว
เศรษฐีหาดใหญ่ ต้นต่อไป
ต้นต่อไปอะไร
นี่
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้มาแล้วก็ไม่ค่อยมีด้วย
ไม้ไม่ค่อยมีจำนวนนะครับผมค่อนข้างหายากนะครับเป็นไม้เก่าหายากนะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีมหานครนะครับผมสวยงามมากนะครับสีสวยๆยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผมสวยมากนะครับ
กัดสีสวยนะต้นเนี้ย
กอแน่นๆเนาะกอแน่นมาก
ใช่กอแน่นมาก สีสวยมากด้วย
ครับผมชื่อไพเราะอีกด้วยนะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีมหานครนะครับผมยอดเดินดีกอใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้รีบได้รีบเลยนะครับโอ้โหพูดมาตั้งนานแล้วลืมแจ้งเบอร์โทรเลย
แต่แล้ว
โอ้โหโทรมาที่เบอร์นะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับวันนี้จัดส่งให้ฟรีสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม
ปลายทางฟรีไหม
ฟรีปลายทางครับผมปลายทางทางเราไม่บวกเพิ่มนะครับ
ว้าว
นี่ครับผมเศรษฐีมหานครนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่750 บาทนะครับ
ว้าวว้าว
ว้าวๆเลยสวยมาก โอ้
อะหยัง
ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสยามนะครับมีกี่ช่อโอ้นับช่อไม่ได้เลยแล้วแต่ละช่อนี่มีแต่ช่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ครับ
เดอะแดะเลย
สยามนะครับทรงพุ่มนะครับผมช่อใหญ่ๆกอแน่นๆเลยนะครับผมราคาต้นนี้อยู่ที่
650ค่ะ
650 บาทนะครับผมราคาเดียวกับเศรษฐีหาดใหญ่เลยนะครับผมสวยงามมากนะครับ
กระถางนี้ก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เพราะว่าน้องใหญ่กว่ากระถางแล้วค่ะ
ใส่กระถางโอ่งมังกรเลยนะครับผมแนะนำนะครับผ่มแล้วก็ตั้งโชว์กันได้เลยนะครับ
ใช แต่ละต้นที่คัดมาเนี่ย อายุของน้องไม่ต่ำกว่า2ปีนะคะ เพราะว่าทางสวนเขากว่าจะเลี้ยงได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ
ต้นนี้ครับผมเป็นไม้เก่านะครับแล้วไม้เก่าไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ขอบอกว่าหายากอย่างแน่นอนนะครับผมสีสวยๆเหลืองอมชมพูนะครับผมละมุนแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแหลมทองนะครับผมแหลมทองเป็นพุ่มแบบนี้เลยรับรองว่าสวยมากนะครับผมสวยบาดใจนะครับ
เป็นไม้เก่าค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงอะเนาะต้นเนี้ย
ใช่นะครับผมมีชื่อว่าแหลมทองนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่
450ค่ะ
พิเศษนะครับผม450 บาทจาก650นะครับผมตอนแรกผมก็ลุ้นว่าแอดมินจะพูดสัก600ซะหน่อย
450ก็พอจ้า
650 นะครับ
450ก็พอ
ใจปาล์มนี่หล่นตุ๊บเลยนะครับผม450 บาทนะครับผม
ให้โปรโมชั่นลูกค้าหน่อย
รีบได้รีบเลยนะครับผม แหลมทองนะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ
ว้าว ฟรีๆ ปลายทางก็ฟรี
ขอบอกว่าทีเด็ดอยู่ท้ายคลิปนะครับ
อ่าใคร
ต้นนี้ครับผมเศรษฐีจอมทองนะครับมี1 2 3 4 5 6 7ช่อทรงพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมปกติราคาจะอยู่ที่650 บาทนะครับผม
วันนี้ให้พิเศษดีกว่า
วันนี้ให้พิเศษนะครับผมเอาไปเลย550 บาทนะครับผมสำหรับ เศรษฐีจอมทองนะครับผมสวยงามมากนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้หายากอย่างแน่นอนนะครับผมแอดมินวานหน่อยกระถางเดียว
บอก โอเคโอ้ยขนาดกระถางเดียวเนี่ย แอดมินหมดเรี่ยวหมดแรงอะนั่งแพ็คของยัน5 ทุ่มเลยเมื่อคืน
เมื่อคืนแพ็คของเกือบเที่ยงคืนนะครับแพ็คกัน 2คน
ใช่5 ทุ่มกว่า
นะครับผมต้นนี้ครับผมเป็นไม้เก่าหายากอีกเช่นเดียวกันนะครับผมมีชื่อว่า บินหลานะครับผมบินหลานะครับสวยๆเลยนะครับผม ตอนแรกๆได้แต่ไซส์เล็กมาเนาะ
ใช่
วันนี้ฟลุกนะครับผมฟลุกไปเจอมานะครับผมได้ไซส์ใหญ่มาเลยนะครับผมนี่ครับผมบินหลานะครับต้นนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับแอดมิน
ต้นบักขนาด 450ก็พอค่ะ
450 บาทนะครับผมสวยงามมากนะครับผมบินหลาไซส์ใหญ่นะครับผมไซส์กระถาง15 นิ้วนะครับต้นนี้
เพราะว่าไซส์เล็กเราขาย350ต้นใหญ่เราขาย450พอ
โอ้โหรีบได้รีบเลยนะครับแอดมินไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมใจดีจัง
ตั้งแต่นอนดึก
<laughs> นะครับผม
นอนดึก
บินหลานะครับผมบินหลา450 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับ อึ๊บ
อึบเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ ฉันยกไม่ไหวแน่ถ้าเป็นฉันอะ
ต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่า ใจแอนนะครับผมใจแอนไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมครับคุณลูกค้าวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับผม ราคาของใจแอนต้นนี้นะครับผมอยู่ที่850 บาทนะครับผม
ใช่ต้นใหญ่ต้นยาวต้นสูงมาก
สูงยาวเข่าดีนะครับผมสีสวยนะครับใบจากโคนถึงปลายยอดนี่ไม่มีหล่นเลยนะครับผมสำหรับใจแอนนะครับ
น่าจะ90 เซนได้นะเพราะเกือบเมตรเลยดูแล้วแต่ยังไม่ได้วัดน่าจะ90ได้
นะครับผมต้นนี้นะครับผมใจแอนนะครับ850 บาทต้องยืนห่างๆหน่อยจะได้เห็นต้นไม้ชัดๆนะครับผม
ใครที่ชอบไม้ใบตียาวๆได้เลยค่ะต้นเนี้ยยาวมากใหญ่มากขอบอก
ใจแอน
คุ้มราคาเลยค่ะเท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะ
ใจ 850 บาทนะครับ
โอ้หาไม่ได้แล้วค่ะราคานี้ขอบอก
ต้นต่อไปครับผม
ต้นใหญ่มาก
อึ๊บ
อึบเลย
อึ๊บต้องอึ๊บ
อันนี้ก็ใหญ่เวอร์วังอลังการไปเลยค่ะ
ตรีน้ำตกครับคุณลูกค้าตรีน้ำตกนะครับผมต้นนี้ไซส์ใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับผมยอดเดินดีลายสวยสีสวยไซส์ใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยได้เอามานะครับ
ใช่แล้วก็ไม่มีด้วย <laughs> ทั้งสวนมี2กระถาง
นะครับผม น่าจะมี2กระถางได้แล้วก็
ใช่
ขอเจ้าของสวนมาครับพี่ให้ผมเถอะให้ผมเถอะผมอยากเอาไปให้คุณลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆนะครับผมปาล์มก็เลยจัดมาให้เลยนะครับ
เจ้าของ สวนก็ ต้องยอมตัดสินใจให้ค่ะ มีสองกระถาง เขาบอกว่าเอาไปทำพันธุ์กระถางหนึ่ง ขายให้กระถางหนึ่ง
นี่ครับ กระถางนี้ครับผมตรีน้ำตกนะครับ ราคาอยู่ที่ 950 บาทนะครับผมสวยมากนะครับผม สวยมากนะครับผม 950 บาทนะครับ สวยๆเลย
ใช่ ไม้ไซส์ใหญ่บางตัวไม่มีจำนวนนะคะ มีเพียงกระถางเดียวเนาะ เพราะว่าอ้อนวอนขอเจ้าของสวนเกือบตาย
ใช่
เจ้าของสวนไม่อยากขาย
อุ๊ย อันนี้ตรีน้ำตกเนาะ
ใช่ค่ะ ตีน้ำตก บางกระถางขอมานานแล้วนะกว่าเจ้าของสวนจะปล่อยให้
นี่ครับ ปิดท้ายด้วยกระถางนี้ครับผม
ยัง
กระถางนี้ไซส์ใหญ่แบบอลังการมากนะครับผมใบแน่นๆสีสวยๆปลายใบบิดเกลียวนะครับผมใบยาวบิดเกลียวแบบนี้นะครับผมมีทั้งหมด2ช่อนะครับ
สองช่อใหญ่กับสองช่อเล็กค่ะ ใบแน่นตึ๊บค่ะ
ครับผม
ขอบอก
สวยมากนะครับต้นนี้
ความ
มีชื่อว่าคชาชาตินะครับผมคชาชาติต้นนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ
จัดส่งให้ฟร
จัดส่งให้ฟรีเก็บีเงินปลายทางได้นะครับผม
มีกระถางเดียวนะคะ
นี่ครับ
มีกระถางเดียวเท่านั้นนะ ลักษณะนี้ฟอร์มนี้หาไม่ค่อยได้แล้วค่ะ กระถางนี้ก็เช่นกันขอเจ้าของสวนตั้งนานแล้วน้องก็ไม่ให้สักที
นะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าคชาชาตินะครับผม 1,500 บาทนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับวันนี้ทางเราจัดส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ